เคยไหม ที่ความฝันวัยเด็กยังคงตามหลอกหลอนแม้จะอายุเท่าไหร่แล้วก็ตาม ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนั้นอนิเมะเรื่องนี้อาจจะตรงใจคุณอย่างจัง เรากำลังพูดถึง Tojima Wants to Be a Kamen Rider หรือชื่อไทย โทจิมะอยากเป็นคาเมนไรเดอร์ อนิเมะที่ว่าด้วยเรื่องราวของชายวัยกลางคนผู้ไม่ยอมแพ้ให้กับความฝันที่จะเป็นฮีโร่ ตามไปดูพร้อมๆกันว่าเส้นทางของเขาจะฮาจะบ้าจะดราม่าขนาดไหน สำหรับใครที่กำลังมองหาลิงก์ดูอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์วันนี้เราจัดมาให้แล้ว แต่ก่อนจะไปดูมาทำความรู้จักกับเรื่องราวคร่าวๆกันก่อนดีกว่า เรื่องย่อ Tojima Wants to be a Kamen Rider ทันซาบุโร่ฮิกาชิจิมหนุ่มใหญ่วัย 40 ที่หัวใจยังคงร่ำร้องอยากจะเป็นคาเมนไรเดอร์ ใช่แล้วฟังไม่ผิดหรอก เขาไม่ได้แค่ชื่นชอบแต่ถึงขั้นใฝ่ฝันที่จะแปลงร่างพิทักษ์โลกเลยทีเดียว แต่ชีวิตจริงมันไม่ง่ายอย่างในการ์ตูนนี่สิ แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกเมื่อทันซาบุโร่ดันเข้าไปพัวพันกับคดีปล้นธนาคารสุดวุ่นวายที่มีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าช็อกเกอร์ปลอม เป็นตัวการช็อกเกอร์ชื่อนี้แฟนๆคาเมนไรเดอร์คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยสุดฮาปนความระทึกที่จะทำให้คุณได้เห็นว่าความฝันมันมีพลังมากแค่ไหน แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีประเด็นให้ถกเถียงกัน บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องตลกขบขัน แต่บางคนก็อาจจะอินจัดถึงขั้นตั้งคำถามว่า ถ้าเรามีความฝันแบบนี้บ้าง มันจะสายเกินไปไหม แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย อนิเมะเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากมังงะชื่อดังเขียนและวาดโดย Yokusaru Shibata ศิลปิน ผู้มีผลงานโดดเด่นอย่าง Air Master และ Hachi-One Diver การันตีความสนุกและลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ ส่วนการผลิตอนิเมะนั้นเป็นหน้าที่ของสตูดิโอ Liden Films ที่ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพงานภาพที่สวยงาม แล้วจะดูได้ที่ไหน ตอนนี้ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ใช้ให้ชมทาง TrueID ครับ อัปเดตตอนใหม่ๆทุกวันเสาร์เวลาประมาณ0 นาฬิกา หรือก็คือเช้ามืดวันอาทิตย์นั่นเอง เตรียมตัวอดนอนกันได้เลย ลิงก์ดูอนิ Tojima Wants to Be a Kamen Rider อัปเดตตอนใหม่เศร้า ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 1 https://true.walink.me/d7lem/50j4k 11 ตุลาคมนิวในกรอบสี่เหลี่ยม ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 2 https://true.walink.me/d7lem/nxc28g 11 ตุลาคมนิวในกรอบสี่เหลี่ยม ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 3 https://true.walink.me/d7lem/ukokmu9x 18 ตุลาคม ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 4 https://true.walink.me/d7lem/ca1 5gr 25 ตุลาคม ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 5 https://true.walink.me/d7lem/23m2c6a เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 6 https://true.walink.me/d7lem/lcmgb8gy เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 7 https://true.walink.me/d7lem/k001v เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 8 https://true.walink.me/d7lem/brash2h เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 9 https://true.walink.me/d7lem/g9k3dmbp เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 10 https://true.walink.me/d7lem/nergic1h เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 11 https://true.walink.me/d7lem/n2fyk3a2 เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 12 https://true.walink.me/d7lem/u2codb2 เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 13 เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 14 เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 15 เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 16 เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 17 เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 18 เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 19 เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 20 เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 21 เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 22 เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 23 เร็วๆนี้ ดูอนิเมะออนไลน์ Tojima Wants to Be a Kamen Rider ตอนที่ 24 เร็วๆนี้ อยากดูแบบจุใจกว่าเดิม ถ้าอยากดูอนิเมะเรื่องอื่นๆ แบบไม่อั้นลองสมัครแพ็กเกจ TrueID ผ่านแอป TrueID หรือกล่อง TrueID TV ดูสิครับ คุ้มค่าแน่นอน สมัครเลย https://t.co/d7lem/h28h8u08 แล้วคุณล่ะ เคยมีความฝันแปลกๆ ที่อยากทำให้เป็นจริงบ้างไหม หรือเคยรู้สึกว่าตัวเองแก่เกินไปที่จะทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ